ปลาอะไรอ่ะ
อวนปลาทูเนี่ยจะออกตั้งแต่ตีสามหมายความว่าเราก็จะเริ่มดูคนงานหรือว่าสมาชิกในครัวเรือนของเราถ้าเป็นเรือครอบครัวเนี่ยก็จะ ออกไปในทะเลวิ่งหาฝูงปลาโดยใช้เสาเดอร์วัดน้ำว่าน้ำกี่เม็ดแล้วก็มีฝูงปลาแหวกว่ายอยู่ในทะเลหรือไม่หรือใช้สายตาตัวเองหาฝูงปลาที่อยู่ผิวน้ำ ถ้าเป็นก้อนปลาทูเนี่ยในช่วงที่เดือนมืดแล้วก็มีพายน้ำภาษาชาวบ้านเรียกว่าน้ำสุกก็คือปกติเนี่ยถ้าเป็นกลางวันน้ำมันจะสีขาวแต่ถ้าเป็นกลางคืนน้ำสุกเนี่ยมันจะมีแสงคล้ายๆหิ่งห้อยฝูงปลาทูก็เช่นเดียวกันถ้าวันนั้นเราเจอฝูงปลาทูวิ่งบนผิวน้ำมากๆโอกาสที่เราจะได้ปลาก็มีเยอะแล้วก็โอกาสที่จะไม่ได้ก็มีเช่นกันเพราะว่าวิธีการจับปลาทูเนี่ยเอาอวนไปตั้งไว้บนหน้าดินเฉยๆและรอให้สัตว์น้ำเนี่ยวิ่งมาติดตาข่ายเพราะนั้นมันเป็นวิธีที่มีความเป็นธรรมมีการดักจับไม่ใช้แสงไฟล่ออย่างนี้ผมคิดว่ามันสวยงาม เทคนิคที่ปล่อยอวนเนี่ยมันก็จะรู้กันในภาษาชาวประมงมันก็จะมีด้านตะกัวกับด้านทุ่นที่มันลอยน้ำเนี่ยต้องเอาไว้ด้านท้ายเรือด้านตะกัวเนี่ยจะเอาไว้หัวเรือเพราะว่าน้ำหนักตะกัวเนี่ยจะได้ลงไปอยู่ในดินเลยแล้วก็ให้ทุ่นเนี่ยอยู่ด้านบนมันจะต้องโยนอวนให้ห่างจากเรือด้วยใบจักของเรือเนี่ยจะไม่พันอวนคนขับเรือกับคนปล่อยอวนจะต้องสัมพันธ์กันอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเทคนิคเป็นความชำนาญเฉพาะชาวประมงที่ต้องมีความว่องไวในการที่มองซ้ายมองขวาว่าอวนตรงนั้นจะพันกันไหมอวนตรงนี้มันใกล้ใบจักหรือไม่อันนี้มันก็เป็นก็เป็นความชำนาญเฉพาะ ตาห่างของอวนที่ใช้จับปลาทูเนี่ย สี่จุดห้า เซนติเมตรไม่ใช้ตาหนีบแต่เป็นการขึงขึงตึงเลยเป็นขนาดตาอวนที่มีความเหมาะสมมีความพอดีในการที่จะจับสัตว์น้ำแบบยั่งยืน เราใช้เวลาทำการประมงชั่วโมงเดียวอวนท่อนสุดท้ายที่ลงน้ำเนี่ยไม่เกินจากสิบห้านาทีด้วยซ้ำไปเพราะนั้นเราใช้เวลาในการทำประมงเนี่ยนิดเดียวเองปล่อยอวนตั้งแต่ตีห้าอวนสามหรือหรือสี่กองแล้วก็ปล่อยไปพอว่าสว่างเราก็เก็บขึ้นมาแล้วเราก็เข้าฝั่งพอเข้าฝั่งเสร็จเราก็แกะปลาออกจากอวนนะครับแล้วก็ขึ้นมาจำหน่ายบางทีเราก็ขายเองตามชุมชนบางทีเราก็มีพ่อค้าคนกลางออกมารับอย่างนี้มันก็เป็นการทำประมงที่ปลาเนี่ยสดใหม่อยู่เสมอ ช่วงที่มันอุดมสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ตอนนั้นผมอายุสักสิบสองขวบถ้าผมลงไปหลังบ้านในคลองเนี่ยผมจะโดนปลาดุกโดนปูม้าโดนปูทะเลหนีบทันทีถ้าผมไปในทะเลเนี่ยเราจะสัมผัสด้วยตาตนเองว่าฝูงปลาทูเนี่ยเยอะมากเยอะขนาดว่าเราต้องดูว่าจะเอาฝูงไหนเราจะไม่วางส่งเดชทำครั้งเดียวให้จบมันเยอะมากขนาดที่ว่าเราได้ปลามาแล้วเราไม่รู้จะขายที่ไหนต้องทำการแจกมันเยอะจนกระทั่งเรารู้สึกว่าจะจับไปไหนกันจับแล้วก็ไม่มีที่ขายจากโลละสองบาท ผมเป็นคนหนึ่งที่สื่อสารกับชาวประมงส่วนใหญ่ว่าปลามันลดลงได้ด้วยสาเหตุอะไรท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ไม่ไปทำเครื่องมือที่มันทำลายล้างทำลายพื้นที่วางไข่ทำลายพื้นที่อาศัยอันนี้สำคัญมากๆถ้าเราสามารถกำหนดขนาดพันธุ์สัตว์น้ำที่มีความเหมาะสมหมายความว่าอย่างน้อยสัตว์น้ำควรได้โตไปสืบพันธุ์ขยายเผ่าพันธุ์วางไข่ได้หนึ่งครั้งนั่นคือความเหมาะสมเพราะนั้นอาณาจักรปลาทูประมงพื้นบ้านบ้านทุ่งน้อยจับสัตว์น้ำอย่างน้อยไข่แล้วสองครั้งนี่คือการจับที่ถูกวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็สอดคล้องกับความยั่งยืนที่มันส่งต่อไปให้กับคนรุ่นต่อไป
มันเหลือลบจมแล้วก็ออกนะ